สวัสดีค่ะ พบกับ PEMIKAZ อีกแล้วเช่นเคยนะคะ รอบนี้ก็ไม่ได้มารีวิวเครื่องสำอางนะจ๊ะ แต่รอบนี้เราจะเปลี่ยนสายนะจ๊ะ เรามาดูในส่วนของทรงผมกันบ้างดีกว่าจ้ะ ซึ่งหลายๆคนค่ะ ถามเปรมมาเยอะเหมือนกันนะ แกทำทรงผมเนี่ยทำยังไงดีอ่ะ เฮ้ยทรงไหนวะแบบไม่ต้องไปร้านทำผมแล้วก็เป๊ะได้ และใช้ wax ของอะไรจ๊ะ เรามี wax อยู่สองตัวที่มันแนะนำแหละ ซึ่งมันทำได้สองลุค ซึ่งน้องตัวนี้นะคะเป็นจะทำ how to ออกมาสองลุคให้ดูนะคะว่าลุคแบบไหนที่เหมาะกับสไตล์คุณมากที่สุดค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงทำยังไงเนี่ย มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มที่ลุคแรกของเราเลยนะคะ เป็นลุคที่เป็นแต่งไปทำงานทุกๆวันเป็นการเซ็ตผมแบบ everyday look เลยนะคะ และคีย์หลักของการทำผมของเปมคือจะไม่ใช้ไดร์ผมในการเซ็ตผมนะคะ ไม่ใช้แบบหวีหรือใช้ไดร์มาจ่อหัวเลยค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างกินเวลาในการเซ็ตผมของเปมมากเลยนะคะ โดยลุคที่เปมแต่ง everyday look ตัวนี้นะคะเปมจะใช้ wax ของ menhair Styling Casual Matte นี่เองค่ะ โดยเจ้าน้อง wax ตัวนี้นะคะ เปมได้มาลองเล่นสักพักหนึ่งแล้วแหละว่าเฮ้ยแบบว่าเฮ้ยมันดีอะมันแบบของค่อนข้างโอเค คือปกติเป็นคนเซ็ตผมอยู่แล้วนะคะ แล้วเปมก็ใช้ wax แบบว่าราคาปกติไม่ใช้แกสบี้ธรรมดานี่แหละ ราคานี้เปมก็เจอตัวนี้แบบเอ้ยมันพรีเมียมมากๆเลยค่ะ ก็เป็นเนื้ออย่างหลบนะจ๊ะเดี๋ยวเปมจะเปิดให้ดู คือเป็นเนื้อแบบนี้ และเป็นเราจะเอาเนื้อออกมาเห็นไหมคะ มันจะคล้ายๆเนื้ออย่างลบอะค่ะ มันจะเกลี่ยง่ายมาก คือมันจะละมุนมาก ไม่จำเป็นต้องไปเปิดฝา wax ให้มันเหนียวก่อน คือใช้ตัวนี้คือโอเคเลย คือใส่แล้วเซ็ตได้เลย แล้ววิธีการใช้ของเปมคือปาดทั่วทั้งมือนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วมือค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมทาช่วยร่องมือนะคะ ถูเข้าไปแบบนี้ค่ะ วิธีแรกนะคะ เปมแนะนำให้เอานิ้วทั้งห้ามือตัวนี้นะคะ สอดเข้าไปในหัวของเปมค่ะ โดยเปมก็จะค่อยๆไล่ไปทีละชั้นนะคะ วิธีนี้จะทำให้แบบผมเราดูพองขึ้นแบบโดยไม่ต้องใช้ไดร์เป่าผมเลยทีเดียวนะคะ ข้างหลังค่ะก็ใช้นิ้วห้านิ้วเราเนี่ยแหละ สอดเข้าไปเลยค่ะ อีกข้างหนึ่งเนาะ และผมด้านหน้านะคะ ก็เราจะมีอยู่สองวิธีค่ะ การเซตลงและการเซตขึ้นนะคะ ซึ่งเปมจะเลือกที่จะเซตขึ้นก่อนค่ะ เพราะว่าเวลาผ่านไปมันจะตกลงอีกทีนึงค่ะ ใช้ห้านิ้วแบบนี้นะคะ ดึงขึ้นเลยค่ะ อย่างแรกเลยอย่าลืมนะคะ ย้ำโคนค่ะ แล้วก็ขึ้นมา เอ่อตัวเนื้อ wax ตัวนี้ค่อนข้างมี texture ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็แบบใช้ดีอ่ะเป็นชอบแล้วก็กลิ่นหอมด้วย ถ้าใครปกติใครใช้ใช้ wax จะมีกลิ่นที่แบบเหม็นๆอยู่อะไรเงี้ย หลังจากนั้นนะคะ เก็บลายจ้าผมข้างหน้านะคะ ถ้าใครแบบว่าเป็นผมเส้นสั้นๆ ก็แบบเก็บเก็บเก็บไปนิดนึง แล้วก็ ย้ำโคนอีกนิดนึงแล้วก็ตีตีโบขึ้นมานะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะกับลุค everyday ลุคแรกของเปรมนะคะเปรมใช้ตัวนี้แบบเปรมทำทรงเนี้ยทุกวันถ้าเห็นเปรมลง Facebook หรือ ไอ จี Instagram นะคะ มันจะเป็นทรงประจำของเปรมเลย เพราะว่าช่วงนี้ผมเปรมเริ่มยาว แล้วก็การเซตอารมณ์ประมาณนี้ก็เลยแบบเอออารมณ์แบบชิลๆเนาะเดี๋ยวเปรมหมุนแบบสามร้อยหกสิบองศาให้ดู Complete Look ลุคแรกนะคะ เป็นลุคเซต everyday ของเปรมค่ะ โดยไม่ต้องใช้ไดร์เลยนะคะ แค่แค่เพียงใช้ wax น้องตัวนี้ตัวเดียวก็เซ็ตผมอยู่ทั้งวันเลยค่ะ หรือว่าอยากให้เซ็ตผมได้ดีกว่านี้ แนะนำให้ฉีดสเปรย์แบบเบาๆนะคะ ซึ่งในคลิปเปรมจะไม่ขอฉีดสเปรย์ค่ะ เพราะว่าเปรมชอบอารมณ์แบบธรรมชาติซะมากกว่าค่ะ แค่นี้ก็ค่อนข้างเอาอยู่แล้วนะคะ โดยน้องตัวนี้นะคะใช้ดีมากค่ะ คือ menhair Style Casual Matte นะคะ ตัวนี้เนื้อดีมากๆค่ะ แนะนำสำหรับลุคนี้นะคะสำหรับใครที่แต่งลุคทุกวันง่ายๆ สบายๆ ตัวนี้เป็นแนะนำเลยค่ะ นี่คือในส่วนของลุค everyday look ค่ะ และในลุคที่สองของเปรมนะคะ จะเป็นลุคที่ค่อนข้างเพิ่มความเนียบขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ซึ่งผู้ชายหลายๆคนต้องชอบทรงผมนี้แน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นทรงที่ทำง่ายค่ะ ไม่ต้องใช้ไดร์เป่าผม แค่เรามี wax ตัวเดียวนะคะ เราก็เอาผมขึ้นได้เลย ขนาดเปรมผมยาวมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ ผมหน้าเปรมยาวมากๆเลย ซึ่งถ้าสมมติว่าจะให้เซ็ตขึ้นอะไรเงี้ยก็ยาก แต่เปรมมีทรงทรงหนึ่งค่ะที่อยากแนะนำ นั่นก็คือทรง wet dry นี่เอง แต่เราก็ต้องมี wax ตัวหนึ่งค่ะที่ขับเคลื่อนทรงผมของอีฉันให้แบบว่าดูดีแบบนี้ได้ เพราะตอนนี้หัวยุ่งมากทำอะไรก็ไม่สวยนี่เองนะจ๊ะ นั่นคือน้องตัวนี้เลย Menhair Styling Classic Pomade เรามาพูดถึงตัวน้อง wax ก่อนละกันเนาะ wax เป็นฝาแบบนี้จ้ะ เป็นเนื้อคล้ายๆแบบเป็นเนื้อ เนื้อเจลเวทได้อะเป็นสีแบบนี้ เนื้อเจลมันจะเป็นแบบนี้ วิธีการใช้นะคะเปมควักน้อง wax มาแล้วเนาะเปมก็เอามือมาถูกับมือตัวเปมเองนี่เองเลย แล้วก็ตบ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 เมื่อมือมาได้ที่แล้วนะคะ อย่างแรกเลยการทำตรงนี้ง่ายมากค่ะ เราควรจะแบ่งผมก่อนนะคะ โดยเปมแบ่งผมอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนเรากำลังทำมัดจุกอะค่ะ เห็นไหมเอ่ย จากนั้นนะคะใช้มือรวบขึ้นไปทั้งหมดก่อนเลยนะ อย่างแรกคือการเอาเนื้อเจลนะคะกวาดขึ้นไปให้หมดก่อน เราก็ทำอย่างเงี้ยทิ้งไว้ก่อนสักสิบห้าวินาทีจะทำแบบนี้เรื่อยๆนะจ๊ะ เพราะว่าอย่างแรกสิ่งที่เราทำคือเอาเนื้อ wax ติดให้หมดก่อน อย่าลืมเก็บรายละเอียดนะจ๊ะ โดยเปมขอเสิร์ฟไปฝั่งนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าผมเปมอะค่ะไปฝั่งนี้ แล้วก็ถ้าใครอยากจะแบ่งตรงนี้ให้ชัดเจนก็อย่าลืมนะจ๊ะ แบ่งไปเลยโลดๆจะได้สวยๆ แบ่งแบบนี้ไปเลย แล้วตรงนี้ค่ะใครเป็นไดผมช่วงนี้ก็แบ่ง ออกไปตรงนี้ผมข้างหลังก็ลูบไปเลยนะจ๊ะจะได้ไม่เสียเวลา ก็เสยค่ะรอบนี้ใช้มือทั้งห้านิ้วนะคะ เสยขึ้นไปเหมือนกันเหมือนคล้ายๆกับทรงที่แล้วแต่ทรงนี้จะให้ดูว่าตัวเนื้อ wax ค่ะมันขึ้นได้ง่ายกว่าน้องตัวสีดำตัวเนี้ยเออเพราะเป็นเนื้อ wax ตัวนี้เขาเป็นงานแบบงานทุเรียนงานที่เซ็ตเป็นเส้นๆอ่ะเออตรงนี้ก็แบบนี้เลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะกับลุค wet dry ของเปรมนะคะกับน้อง wax ตัวนี้นะจ๊ะซึ่งตัวนี้ใช้งานดีมากๆเลยซึ่งเปรมใช้มาสองลุคแล้วเป็นลุคแต่ละลุคจะไม่จำเป็นต้องใช้สเปรย์เลยนะคะคือเหมาะกับคนที่ขี้เกียจหรือเหมาะกับคนที่เซ็ตผมเบื้องต้นเลยว่าถ้าใช้แบบนี้รอดแน่นอนค่ะคือไม่ต้องมีเทคนิคอะไรแค่ทำทรงผมให้ดูเป๊ะแล้วไปทำงานแต่ละวันแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับสองลุคสองสไตล์ของเปรมนะคะอยากจะเซตแบบสบายๆแบบไม่ต้องแน่นมากนะคะเปรมก็แนะนำน้อง Styling Casual Matte เลยนะคะหรือใครอยากจะทำทรงผมเป๊ะๆแบบเปรมในรูปตะกี้แนะนำทรง wet dry หรือน้อง Pomade ตัวนี้เลยนะจ๊ะ ฉันเชื่อว่าหลายๆคนต้องถามดิฉันว่าซื้อที่ไหนนะจ๊ะซื้อตามเพจร้านนี้ได้เลยโปรดดูตรงนี้เลยนะจ๊ะ ตำโลดสอยโลดราคาดีงามนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เปมขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะรักเปมชอบเปมกดเยอะๆนะจ๊ะรอบหน้าจะไปหา hairstyle หรือของเล่นใหม่มาให้ดูอีกเนาะสำหรับคลิปนี้เปมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ